สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องผู้พอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะพบพ้อกันอีกแล้วกับการที่หยิบยกประเด็นดังที่สังคมให้ความนิยมชมชอบติดตาม เราหยิบมาเล่าสู่ฟังกับบรรยากาศวันนี้เอาดอกไม้สวยๆ ที่กำลังเบ่งบานมาให้รับดูรับชมค่ะพี่น้องคะแล้วก็ขอรีบยกกรณีที่ทนายรัชพลออกมาทำคลิปแล้วกันกับพี่น้องคะถือว่าเอามาวิจารณ์ก็แล้วกันกับพี่น้องคะเรื่องของเรื่องตามที่ขึ้นหัวข้อเลยค่ะพี่น้องคะหมดทางหากินแล้วเหรอท่านทนาย ถึงได้ออกมาทำ Content ย้ายฝั่งจากไชยพลไปอยู่ฝั่งต่อนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเป็นที่มาที่ไปที่ทนายรัชพลในช่องของทนายรัชพลออกมาทำคลิปแล้วก็เหมือนกับว่าโอ้ยขึ้นประกาศย้ายฝั่งประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะซึ่งเป็นการดึงดูดให้คนเข้าไปดูถึงคุณจะบอกว่าเป็นการทำคลิปออกมาแบบขำๆตลกตลกไม่ซีเรียสอะไรยังไงแต่คนผู้ดูผู้ฟังอย่างเช่นมาดามหน่อยเนี่ยไม่ตลกด้วยไม่ซีเรียสเอ้ยไม่ตลกด้วยไม่ขำด้วยแล้วกันถือว่าเป็นสิ่งที่ซีเรียสเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณเป็นระดับถึงขั้นทนายที่ทุกคน respect ทุกคนที่นิยมชมชอบชื่นชมคุณอยู่แต่อยู่ๆคุณมาทำ Content หมดทางหากินแล้วเหรอคะท่านทนายอันนี้ก็คืออยากฝากถามท่านทนายรัชพลล่ะค่ะพี่น้องขาที่ออกมาทำคลิปกรณีที่อ่าตอนนี้ผมก็คิดว่าผมขอย้ายฝั่งจากไชยพลไปเป็นอยู่ฝั่งต่อเต่าแล้วล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุผลก็คือกับการที่ไชยพลเป็นคนที่พูดผงผางแล้วก็พี่น้องอาจจะลงเอ่อลงความเห็นบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงย้ายฝั่งในเมื่ออยู่กับไชยพลมานมนานแล้วทำไมถึงอยู่ๆมาประกาศย้ายฝั่งเพราะผมก็เห็นแล้วว่าตามที่ character ของไชยพลเป็นคนดุดันเป็นคนโผงผางพูดห้วนห้วนอะไรยังไงผมก็เลยจำเป็นต้องเอาความถูกต้องผมจำเป็นต้องมาย้ายฝั่งเพื่อที่จะไปอยู่ฝั่งต่อเต่าเพราะฝั่งต่อเต่านี่เป็นคนที่พูดไอ้ไอ้นุ่มนวลพูดนิ่มๆแต่ก็ถือว่าเชื่อเฉือนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปที่มาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาเพื่อที่จะเอามาวิจารณ์กันแล้วกันระดับคุณแล้วนะคุณทนายรัชพลเจ้าขากับการที่คุณออกมาทำ Content แบบนั้นคุณหมดทางหากินหรือว่าคุณสิ้นคิดเอาอย่างนี้กันแล้วกันแล้วเหรอคะอยู่ๆคุณออกมาทำมันไม่น่าจะใช่คำว่าทนายนะเพราะว่ามันเป็นไอเดียที่เอ่อถ้าจะพูดตามความเป็นจริงก็คือคุณต้องการดึงดูดคนเข้าไปเหรอเพราะว่าการขึ้นหัวข้อการขึ้นอะไรยังไงแล้วคุณที่ทำแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องชาวโลกเขาติดตามคุณอยู่เนี่ยอยู่ๆคุณมาทำบอกว่าตลกตลกขำขำมันไม่ขำด้วยนะคะท่านทนาย รัชพลเจ้าขาอันนี้มันไม่ใช่เรื่องขำแล้วค่ะมันมีการเหมือนกับสิ้นคิดเอาอย่างนี้แล้วกันมาดามหน่อยให้คำว่าสิ้นคิดก็แล้วกันกับการที่พูดออกมาแล้วก็ทำคลิปออกมาทำ Content ดึงดูดคนเข้าไปดูเหรอคะหรือยังไงเพราะว่าคุณตัวคุณเองทำคลิปอะไรก็ตามก็ชาวบ้านชาวช่องเขาส่วนใหญ่นี่เข้าไปเพราะว่าเขายอมรับในตัวคุณ ที่มีความน่าเชื่อถือ ในกรณีที่ใช้คำว่าทนายนี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วอยู่ๆคุณก็มาทำ Content อ่ะพูดซะยาวเลยกรณีที่โอเห็นไชยพลแล้วอะไรยังไงก็อย่ามาลงไอ้ไอ้อย่าเอาทัวร์มาลงผมประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็แล้วกันเพราะว่าผมขอย้ายช่องย้ายไปสิ่งที่ถูกต้องอะไรยังไงแล้วสุดท้ายก็มาสรุปว่าขำๆนะอย่าซีเรียสอย่าอะไรตอนท้ายคลิปค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือโอเคย้ายจากไชยพลมาเป็นป้าแตนนั่นแหละว่าอย่างนั้นต่อเต่านี่คือป้าแตนว่าอย่างนั้นค่ะพี่น้องคะโอ้ยมาดามหน่อยโอ้ยตายตายตายค่ะพี่น้องคะเอาอย่างนี้จากใจมาดามหน่อยก็แล้วกันกระจับกับการที่คุณทำคลิปอะไรยังไงเขา respect คุณเขาอ่าชื่นชมนับถือคุณในสิ่งที่ให้ข้อกฎหมายในสิ่งที่ไอเดียที่บางทีเราไปดูแล้วโอเคเป็นไอเดียที่ดีในกรณีสี่กออย่างเดียวนี่นะคะแล้วก็คุณไปทำอย่างอื่นอะไรยังไงที่สังคมเขาได้รับได้รู้เรื่องกฎหมายแต่คุณก็ออกมาทำในลักษณะนี้เสียเลยค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็อยากฝากไปว่าสิ้นคิดมากเลยนะคะท่านรัชพลท่านทนายรัชพลเจ้าขาโอ้ยอกอีแป้นสิแตกค่ะพี่น้องคะอยู่ๆออกมาทำคลิปย้ายฝั่งขอย้ายฝั่งไปฝั่งที่ถูกต้องก็อธิบายที่ยาวเหยียดแล้วคราวนี้คนเข้าไปฟังเป็นยังไงคะดึงดูดผู้คนให้เข้าไปติดตามติดชมติดฟังคุณหรือเปล่าอะไรยังไงมาดามหน่อยมองว่ามันเป็นการสิ้นคิดสำหรับคำว่าทนายนะคะอันนี้ก็คือความคิดส่วนตัวนะคะไม่ต้องมาดราม่าไม่ต้องมาโต้ตอบอะไรยังไงนะคะเพราะว่าอีฉันในนามส่วนตัวอีฉันมองว่าคุณกับการที่ทำ Content ดีๆแล้วมีคน respect เยอะแยะมากมายอยู่อยู่ๆแล้วคุณมาทำย้ายฝั่งย้ายฝั่งคุณก็อยากดูอยากรู้เพราะว่าเอ๊ะอะไรยังไงทำไมถึงจะเป็นย้ายฝั่งอะไรยังไงเขาก็อยากไปตามแต่เนื้อหามันสิ้นมันมันมันเออเหมือนคนสิ้นคิดสิ้นดีอย่างที่ว่านะคะอันนี้ก็คืออยากฝากค่ะอยากฝากไปถึงทนายรัชพลคิดอะไรอยู่หรือเปล่าคะท่านทนายค่ะท่านทนายเจ้าขาอืมไอไอ Content นี้มาดามหน่อย วิจารณ์คำว่าสิ้นคิดไปไหมคะอย่างนั้นนะคะตรงๆดีโอเคนะคะพี่น้องค่ะถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องไปรับชมรับฟังหรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หลงเข้าไปแล้วก็ไปดูเนื้อหาเนื้อในแล้วสุดท้ายก็ เขาบอกว่าตลกตลกขำๆนะนะแต่มาดามหน่อยบอกว่ามาดามหน่อยบ่ขำน้ำเด้อพ่อใหญ่ไชยพลเอ้ยพ่อใหญ่รัชพลข่อยบ่ขำน้ำเจ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นถือว่าเอาอันนี้มาวิจารณ์กันแล้วกันในฐานะความคิดเห็นส่วนตัวก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ